ข้อที่ สี่ นะครับ จงหางานที่เกิดจากแรง F นะครับทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ตามเส้นโค้งตามรูปนะครับประเด็นก็คือให้หางาน เพราะฉะนั้นครับนักเรียนแปลแปลความหมายของคำนี้ก่อน งานเท่ากับ line integral บน C ของ F dr ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะกลายไปเป็น line integral บน C ของ p dx แล้วก็บวกกับ q dy ต้องเขียนนะนะครับ คือมันแปลงรูปมาเป็นแบบนี้นะครับ ตามกระบวนการมัน เพราะเนี่ยไอตัว p กับ q มาจากไหน p กับ q คือตรงนี้ครับ ไอตัวเนี้ยพจน์เนี้ยคือตัว p พจน์ที่อยู่ตรงนี้คือตัว q นะครับ คือตัวที่มาจากตัวแรงมาจากตัว f dot กับ dr นะครับ เพราะมันก็คือ line integral บนเส้นโค้งบนเส้นโค้ง c นะครับ ของฟังก์ชัน สี่ x กำลังสามลบ สอง x บวก y dx บวกกับ x บวก y กำลังสามบวก หนึ่ง แล้วก็ dy นะครับ เราจะหาเนี่ยก็คือ line integral เหมือนข้อที่เหมือนข้ออ่าเหมือนข้อที่แล้ว เหมือนข้อข้อไออะไรข้อ สอง เพราะไม่ใช่เส้นโค้งปิด แต่ประเด็นก็คือเส้นโค้งของเราเนี่ยตามรูปมันแบ่งเป็น ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม นะครับ ซึ่งข้อสังเกตคือโจทย์ในลักษณะเนี้ยถ้าเราทำเราแบ่งทำทีละข้อเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเสียเวลาแล้วเส้นนะมีทั้งเส้นโค้งเส้นตรงนะครับ เพราะถ้าเจอรูปอย่างนี้แล้วข้อแบบนี้นะครับ ให้นึกถึงทฤษฎีบทความเป็นอิสระจากวิถีนะครับ เรื่องของความอิสระจากวิถีนะครับ independent of path นะซึ่งกระบวนการในการหาก็คือเริ่มต้นด้วยการอันดับแรกคือตรวจสอบความเป็นอิสระจากวิถีก่อนนะครับ ขั้นตอนในการหานะครับมันก็คืออันดับแรกนะครับ ตรวจสอบ ความเป็น independent of path อ่ะที่ตรวจสอบยังไง ดึงตัว p มาครับ p เท่ากับ สี่ x กำลังสามลบ สอง x แล้วบวก y ฟังก์ชัน q คือ x บวกกับ y กำลังสามแล้วบวกหนึ่งนะครับ จากนั้นให้เอาตัวนี้ครับ diff ฟังก์ชัน p เนี่ยเทียบกับ y คล้ายๆกับทฤษฎีบทของกรีนนะครับ แต่เป้าหมายในการ diff ต่างกันนะครับอ่าพอ diff อันนี้อ่า diff เทียบ y ปุ๊บพจน์ไหนไม่มี y นะครับพจน์ไหนที่ไม่พจน์ที่ไม่มี y เนี่ยมันก็จะกลายเป็นศูนย์หมดเลย ก็จะเหลือแค่พจน์สุดท้ายพจน์เดียวก็คือเท่ากับ หนึ่ง ในขณะที่ที่เรา diff q นะครับก็สลับไป diff เทียบ x พจน์ที่ไม่มี x ก็กลายเป็นศูนย์ก็จะเหลือพจน์หน้าคือหนึ่งนะครับ เป้าหมายคือทำให้ สอง ตัวนี้เท่ากันนะครับนะเพื่อให้มันเท่ากัน ถ้าเท่ากันแปลว่ามันเป็นอิสระจากวิถี ถ้าไม่เท่าก็คือไม่เป็นนะครับอ่าจะได้นะครับจะเห็นว่าจะเห็นว่าจะได้ว่าก็ว่าไปนะครับ จะเห็นว่า line integral บน C นะครับเป็น independent of path นะครับอ่านะครับเมื่อมันเป็นนะครับ พอมันเป็น independent of path เนี่ยดังนั้น นะมันจะมีฟังก์ชัน phi ฟังก์ชันหนึ่ง phi x y ที่ทำให้นะครับนะ diff ฟังก์ชัน phi เทียบ x มันจะเท่ากับตัว p และ diff ฟังก์ชัน phi เทียบ y มันจะกลายเป็นตัว q นะครับ อันเนี้ยคือถ้ามันเป็น in of part นะครับ การที่มันเป็นมันมีฟังก์ชันที่เป็นต้นกำเนิดของตัว p กับตัว q หน้าที่เราทีนี้จะไปตามหาว่าตัวนั้นนะไอตัว phi เนี่ยคือใครนะครับ ขั้นตอนตรงนี้นะ ไอตรงส่วนของการหาตรงนี้การตรวจสอบเนี่ยนะครับ ขั้นตอนตรงนี้จบนะครับ เราจะไม่ได้เราจะก็คือหน้าที่ของมันก็คือเอาไว้ตรวจสอบเท่านั้น พอตรวจสอบเสร็จแล้วก็ไม่ได้ใช้มันอีก เราจะใช้แค่ตัว p กับตัว q นะครับไปทำงานอ่ะมาดูต่อนะครับ เพราะกระบวนการในการหานะครับว่าไอ้ฟังก์ชัน phi เนี่ยคือใครวิธีการหาก็คืออ่ะไปเริ่มต้นที่ฟังก์ชัน phi x y นะครับ มันจะเท่ากับ integrate ตัว p ครับ ก็คือ integrate สี่ x กำลังสามลบ สอง x บวก y ฟังก์ชันนี้ integrate เทียบ x นะครับ แล้วมันจะไปเท่ากับ integrate อ่า x บวกกับตัว q คืออะไร ตัว q คือ y กำลังสามอ่า x x บวก y กำลังสามแล้วบวก หนึ่ง ฟังก์ชันนี้ integrate เทียบ y นะเพราะว่าตัว p มัน diff เทียบ x มาก็ integrate เทียบ x กลับ ตัว y diff ตัว q มัน diff เทียบ y ลงมาก็ integrate เทียบ y กลับไป เพื่อสร้างฟังก์ชัน q ฟังก์ชัน phi นะครับ อ่ะ integrate เทียบ x นะครับ ตรงนี้ integrate x นะ x กำลังสาม integrate x กำลังสี่ส่วนสี่ลงมาตัดกันก็ได้ x กำลังสี่ลบด้วยนะครับ x กำลังสองบวกกับ x คูณ y แล้วบวกกับ c ของตัวแปร y นะครับ cy ก็คือฟังก์ชันที่มีแต่ตัวแปร y ล้วนๆ เท่ากับใคร อันนี้มา integrate เทียบ x ไอเทียบ y ฝั่งขวานี้ integrate เทียบ y ก็ได้ x คูณ y บวกกับ y กำลังสี่ส่วนสี่แล้วก็บวกกับ y อันนี้บวกกับ c ของตัวแปร x นะครับนะเพราะเนี่ยไอ cx กับ cy หาฝั่งตรงข้ามครับนะกระบวนการจริงๆแล้วไม่ได้ยากเลยครับ เพราะเนี่ยวิธีการก็คือ คือนักเรียน integrate เนี่ยสองตัว integrate พร้อมกันไปเลย แล้วฟังก์ชัน phi นะครับ คือทุกอย่างที่นักเรียนปรากฏในบรรทัดเมื่อกี้ไอ้บรรทัดที่เรา integrate เมื่อกี้นะ phi x y เท่ากับใคร พจน์ที่มันซ้ำนะครับ พจน์ที่มันเป็นตัวตัวซ้ำเนี่ยคือมีพจน์นี้กับตัวนี้มันซ้ำสองฝั่ง ถ้าใครตัวที่มันซ้ำนั่นนะครับ เอามาแค่ครั้งเดียว มันก็คือ x คูณ y แล้วที่เหลือมีอะไรอยู่เขียนให้หมดนะครับ ก็คือ x กำลังสี่ลบด้วย x กำลังสองบวกกับ y กำลังสี่ส่วนสี่แล้วก็บวกกับ y ยกเว้น cy กับ cx ไม่ต้องเอามานะครับ เนี่ยคือเขียนรวบมาหมดเลยเนี่ย ตลอดแนวบรรทัดเนี่ยเขียนเอามาให้หมดนะครับ แต่ถ้ามันมีตัวไหนซ้ำทั้งสองฝั่ง ให้เขียนแค่ครั้งเดียวคือพจน์ xy เอารอบเดียวที่เหลือเขียนหมดนะครับ cx cy ไม่เอานะนี่คือฟังก์ชัน phi นะครับ ซึ่งพอเราได้ฟังก์ชัน phi แล้วนะครับ โดยทฤษฎีบทหลักมูลของ line integral เราจะได้ว่านะครับนะที่จะได้ก็คือ นั่นแปลว่าเราก็ย้อนกลับไปครับ ไอ้เจ้าตัว line integral บนเส้นโค้งปิด C เนี่ย มันจะกลายไปเป็น integrate จากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดปลายนะครับ ซึ่งมันจะกลายเป็น phi ของจุด B ลบด้วย phi ของจุด A นี่คือทฤษฎีบทหลักมูลนะครับ ทีเนี้ยพอน phi ของจุด B กับจุด A เรากลับไปดูที่ว่าจุด A กับจุด B คือใครนะครับ อ่ะ กลับไปดูที่รูปนะครับ ตัวรูปนะ อ่า ตรงรูปนะครับ จุดที่ครูบอกว่าจุด A กับจุด B ของครูก็คือมันเป็นจุดตั้งต้นตรงนี้ครับ จุด A เนี่ยคือจุดเริ่มต้นนี่คือจุด A แล้วจุด B คือจุดปลาย เพราะฉะนั้น A คือจุดสอง ศูนย์ B คือจุดศูนย์ลบหนึ่งนะครับ A สอง ศูนย์ลบหนึ่งนะ อ่ะก็กลับมาเติม มันก็เลยกลายเป็น phi ของจุดศูนย์ลบหนึ่งลบด้วย phi ของจุดสอง ศูนย์นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือตามทฤษฎีบทหลักมูลนะครับ ก็คือหา phi ของจุดปลายลบด้วย phi ของจุดเริ่มต้นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วไงก็แทนค่าลงไปเลยในฟังก์ชัน phi ที่เราหาได้เมื่อกี้นะครับ ก็จะกลายเป็นอ่าจากอันนี้นะ ก็คือแทนตัวแทนตัวนี้ตัวศูนย์กับลบหนึ่งก่อนนะครับ แทน x เป็นศูนย์แทน y เป็นลบหนึ่งเพราะนี้ได้ศูนย์บวกศูนย์ลบศูนย์ y เป็นลบหนึ่งนะครับ ได้เป็นหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ลบหนึ่งอ่าจากนั้นก็ลบด้วยแทนด้วยตัวนี้แทน x เป็นสองแทน y เป็นศูนย์อ่าก็ได้ศูนย์บวกสองกำลังสี่เป็นสิบหกลบด้วยสองกำลังสองได้สี่ที่เหลือเป็นศูนย์เป็นศูนย์นะครับอ่าพวกนี้อ่าคิดเลขมา อันนี้ก็ได้หนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งลบสิบหกบวกสี่นะครับอ่าก็มาเคลียร์ตัวเลขว่าได้เท่าไหร่นะครับ นั่นแหละคือผลลัพธ์อ่ะคิดตรงนี้เองนะ แต่ทีนี้ข้อนี้นะครับ คือคำถามเนี่ยเรากลับไปดูที่คำถามตั้งต้นเขาถามหาอะไร ถามหางานนะครับนะเพราะทำหางานปุ๊บนั่นแปลว่าเราก็จะสรุปว่า เพราะฉะนั้นนะครับงานเท่ากับอ่ะมันได้เท่าไหร่เนี่ยเอ่อลบสิบเจ็ดเหลือสิบลบสิบสามนะครับ ก็จะเป็นลบสิบสาม สิบสาม สี่เป็นห้าสิบสองนะครับ ก็เท่ากับลบห้าสิบเอ็ดส่วนสี่นะครับ จูลนะอันนี้คือหน่วยของงานนะครับอ่านี่ก็คือข้อนี้ ข้อนี้ใช้ integral part หา line integral แต่ line integral นะครับ บทประยุกต์ของมันคือการหางาน เพราะคำถามคำว่างานก็คือการหา line integral แบบ dx dy นะครับ เพราะนักเรียนต้องปรับคำถามให้ถูกนะครับว่าเขาต้องการอะไรนะ เนี่ยคือสุดท้ายมันก็คือมาจบที่เนี่ยครับที่ line integral บน C ของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ แค่อาจจะเปลี่ยนคำถามเพิ่มคำว่างานก็คือคำถามเดียวกันอ่าอ่านี่โครงสร้างทั้งหมดของข้อที่สี่นะครับอ่าเดี๋ยวเราต่อไปดูต่อที่ข้อที่ห้า ข้อห้านะครับอ่ะอันนี้เป็นการหา surface integral ของฟังก์ชันนะครับ เทียบกับ ds เมื่อ s เป็นส่วนของทรงกระบอกนะครับ เมื่อ z เท่ากับสองลบ x กำลังสองในอัฒภาคที่หนึ่งล้อมรอบด้วยขอบเขตตรงนี้นะครับนี่คือขอบเขตของตัว z นะครับ ขอบเขตของทั้งหมดของมัน ทีนี้เนี่ยนะครับ การหา surface integral นะครับ ส่วนสำคัญที่สุดก็คือพื้นผิว S โดย S นะครับ คือพื้นผิวเนี่ยนะอ่ะเราลองเราลองไปวาดรูปดูก่อนนะครับ ว่ากราฟของเราเนี่ยหน้าตาออกมาเป็นยังไง อืม อ่ะ z เท่ากับสองลบ x กำลังสองมันเป็นถ้าเอาดูแค่นี้มันคือพาราโบลาคว่ำนะครับ บน x กับ z นะอ่ะ กราฟมันจะเป็นอย่างเงี้ย ปึ๊บนะครับ แล้วมันจะยืดไปตามแกน y ปึ๊บก็โค้งมาทางนี้ ขอบเขตของค่า y ก็คือตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่นะครับ ก็จะลงมาตรงนี้ปึ๊บ นี่แล้วก็อันนี้ลงมานะครับ เนี่ยเพราะเนี่ยตัวผิวของตัว S ก็คือนี่ครับผิวเนี่ยผิวโค้งที่เป็นอย่างนี้นะครับ ยืดมาตามแกนนี้ ปึ๊บนะครับ ตรงส่วนนี้นี่คือผิวของตัว S แต่ส่วนสำคัญที่เราจะใช้ในการหานะครับของไอ้เจ้าตัวเอ่อ S เนี่ยก็คือเงาของมันที่อยู่บนระนาบ x y นะครับ ก็คือเป็นกรอบสีฟ้าตรงข้างล่าง ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่คือบริเวณด้านล่างเนี้ย สีฟ้าด้านล่างนะครับ นี่คือบริเวณที่เป็นตัว R นะครับ นี่คือส่วนประกอบที่เราสำคัญ นะผิว S เป็นผิวพื้นผิวในสามมิตินะครับ ตัว R เป็นเงาของพื้นผิว S ที่อยู่ด้านล่างนะครับ อ่านะครับ พื้นผิว S นะครับ มีเงาเป็นตัว R เนี่ยคือส่วนประกอบสำคัญที่เราจะใช้ในการหา surface integral นะครับ กระบวนการสำคัญที่สุดนะครับก็คือ หนึ่ง สมการของพื้นผิว S ครับ ตัว S นี่แหละ มันมีสมการเป็นอะไร ซึ่งข้อนี้เขากำหนดไว้ให้แล้วนะครับ สมการของตัว S ถ้าคือประเด็นคือถ้าเนนจะให้ตัว R เนี่ยอยู่บนระนาบ x y ถ้าอยากให้ R อยู่บนระนาบ x y นะครับ นั่นแปลว่าตัวสมการของ S จะต้องเป็นตัว z เท่ากับ อันนี้มันได้แล้วสอง z เท่ากับสองลบ x กำลังสองนะครับ จากนั้นให้เล็ง diff นะครับ ก็คือ เราหา fx fx หมายถึงว่า diff ฟังก์ชัน z เนี่ยเทียบตัว x diff เทียบ x นะครับ ก็จะได้เป็นลบ สอง x นะ แล้วก็หา fy ซึ่ง fy ก็คือ diff ตัว z แล้วก็เทียบกับตัว y แต่มันไม่มีฟังก์ชัน y ให้ไม่มีตัวแปร y ให้เราเพราะตัวนี้กลายเป็นศูนย์ พอได้ตัวนี้เสร็จ อ่ะ เราหา ds ครับ ds s ตัวนี้ตัวใหญ่นะ คือนักเรียนจะอย่าสับสนกับการหา line integral ของข้อหนึ่งนะครับ อันนั้นเป็น ds s ตัวนั้นหมายถึงความยาวโค้ง ตัว s ตัวเล็กคือความยาวโค้ง แต่นี่ s ตัวใหญ่คือพื้นผิวนะครับ พื้นผิวเป็น S ตัวใหญ่หมายถึงคำว่า surface สูตรมันคือ square root ของ fx คือ fx นี่คือ diff เทียบ x นะครับกำลังสอง บวก fy กำลังสองบวกหนึ่งแล้วก็ dA นะครับ มีบวกหนึ่งด้วยนะครับ fx กำลังสองบวก fy กำลังสองแล้วบวกหนึ่ง dA อ่ะแทนค่าลงไปครับ ก็จะได้เป็น square root ของ fx ก็ได้เป็น สี่ x กำลังสอง fy ได้ศูนย์แล้วก็บวกหนึ่งก็เลยกลายเป็นตัวนี้ dA นี่คือตัว ds นะ ย้ำนะครับสำคัญสุดคือตัว s หาสมการของมันออกมา แล้วสมการของมันต้องอยู่ในรูปตัว z เท่านั้นนะครับ แล้วก็ diff เทียบ x diff เทียบ y เอาไปสร้างสูตรของ ds ได้ ds เสร็จปุ๊บ กลับไปที่ surface integral surface integral บน s ของเราเนี่ย ของฟังก์ชัน สี่ x คูณกับสองลบ x กำลังสอง หารด้วย square root ของ สี่ x กำลังสองบวกหนึ่งคือได้ลองทำดูมันจะรู้ว่ามันไม่ยากครับครูพยายามปรับฟังก์ชันให้มันทำง่ายที่สุดแล้ว สูตรของการ surface integral มันจะเปลี่ยนเป็น double integral บน r นะครับ แล้วฟังก์ชันก็คือ สี่ x คูณกับ สอง ลบ x กำลัง สอง ถ้าในนี้มีตัว z ในฟังก์ชันนี้มีตัว z อยู่ ให้นักเรียนเปลี่ยนตัว z โดยใช้สมการของตัวนี้ครับเข้ามาเติมนะ เอามาเติมแต่ตอนนี้ไม่มี z ก็ปล่อยมันไป แล้วก็หารด้วย square root ของ สี่ x กำลัง สอง แล้วบวก หนึ่ง แล้วคูณ ds ครับ ds เปลี่ยนเป็น square root ของ สี่ x กำลัง สอง แล้วก็บวก หนึ่ง dA ซึ่งตัวนี้ครูเตรียมไว้ให้แล้วเห็นไหมมันตัดกันได้ นั่นเลยก็ integrate แค่ตัวข้างบนนะครับอ่าอ่าเพราะตัวนี้กลายเป็น double integral บน r ของกระจายเข้าไปนะครับ กลายเป็น แปด x ลบด้วย สี่ x กำลัง สาม dA นะแล้วขอบเขตที่เราจะ integrate ครับ เห็นไหม ทุกอย่างเป็นค่าคงที่หมดเลย บริเวณที่เป็นตัว r เนี่ย บริเวณตัว r เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ x เนี่ยตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ถึงตรงไหนอ่ะเรามาดู คือตัว x จะเกิดจะขึ้นตรงไหนนะครับ เราต้องได้ขอบเขตของตัว x ตรงตำแหน่งนี้นะ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นจากสมการนี้ครับ ขณะที่ z เป็น ศูนย์ เพราะถ้า z เป็น ศูนย์ นักเรียนจะเห็นว่าฝั่งเนี้ยมันจะได้ x ตรงนี้เป็น root สองนะครับ x จะเป็น root สอง แต่ y เนี่ยคือ y ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สี่ นะครับ y อันนี้แกน y อยู่ตรงนี้ y ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สี่ x ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง root สองนะครับ ตัวเนี้ยคือแนวเนี้ยตลอดแนวนี้คือ x เนี่ยเป็น root สองหมดเลยนะครับ x เป็นมีค่าเป็น root สอง เอาคือจากสมการของ z อะนักเรียนแทน z เป็น ศูนย์ เพราะมันตัดระนาบ x y นะ เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะ integrate ก็กลายเป็น integrate นะครับ แล้วแต่จะเลือก อ่ะ มันมีตัว x อยู่ เพราะฉะนั้นคุณ dx ก่อนแล้วกันนะครับ x ก็คือ x ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง root สอง ของ แปด x ลบด้วย สี่ x กำลัง สาม แล้วก็ dx แล้วก็ dy นะครับ ส่วน dy ก็คือตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สี่ ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับอ่านี่ก็ integrate integrate ศูนย์ ถึง สี่ ตัวนี้ integrate dx ไปเลยก็จะได้เป็น x กำลัง สอง ส่วน สอง ตัดเหลือ สี่ x กำลัง สอง ลบด้วย x กำลัง สี่ ส่วน สี่ ตัดกันเหลือ x กำลัง สี่ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง root สอง นะครับ เราก็ยังเหลือติด dy เอาไว้ integrate ศูนย์ ถึง สี่ แทนค่า x ด้วย root สอง นะครับ root สองกำลัง สอง ได้ สอง คูณ สี่ เป็น แปด root สองกำลัง สี่ นะครับ root สองกำลัง สี่ ได้เท่าไหร่อ่ะ ได้ อ่า ก็เป็นกำลังสองก็ root สองกำลังสี่ได้สี่นะครับ อ่ะปึ๊บ แทนศูนย์ได้ศูนย์แล้วก็ dy สรุปตรงนี้ก็เลยได้ออกมาเป็นเหลือสี่นะครับ แล้วก็ integrate เลยก็ได้ สี่ y ตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่ ก็แทนค่าลงไปคำตอบคือ สิบหก นะ ไม่มีหน่วยนะครับ การหา line integral surface integral ถ้าไม่ได้เป็นเป็นการประยุกต์ว่าไปหาตัวนู้นตัวนี้ ก็ไม่ต้องใส่หน่วยมันนะครับ ก็ได้ตรงนี้ออกมาเลยนะครับ ได้สิได้ข้อนี้อันเนี้ยตรงนี้ออกมาเป็น สิบหกนะ อ่ะ ข้อถัดไปนะครับ หา flux นะ ทีนี้การหา flux เนี่ยมันจะมีได้หลายแบบนะครับ กระบวนการในการหา flux โจทย์ที่เกี่ยวกับเรื่องการหา flux เนี่ยก็คืออยู่ที่ว่าการไหลผ่านของ flux เนี่ยมันคืออะไร แต่ว่าตัวตั้งต้นเลยนะครับ ให้นักเข้าใจว่าคำว่า flux นะ ครูเขียนไว้บนหัวเลยนะ flux เนี่ยจะเท่ากับ surface integral บน S ของฟังก์ชัน f n ds นะครับ มันก็เอาไอเดียของข้อที่แล้วเนี่ยมานะครับ แต่เป็นเราต้องมาหาเอา f กับ n dot กันเอง แต่ไอตัว f n เนี่ยมันสามารถปรับไปได้หลายแบบขึ้นอยู่กับว่านี่คือตัวเริ่มต้นมันสตาร์ทก็คือสตาร์ทด้วยสูตรเนี่ยครับ อยู่ที่ว่า มันมีรายละเอียดปลีกย่อยที่จะเราใช้วิธีการอะไรเข้ามาช่วยได้ นะครับ คือถ้าหาแบบปกติเราก็เปลี่ยนตัวนี้ไปเป็นอีกแบบนึง แต่ถ้าหาแบบไม่ปกติก็คือถ้าพื้นผิวที่ ตัว flux มันไหลผ่านเนี่ยนะครับ ที่แรงเนี่ยทำให้เกิดการไหลเนี่ย มันเป็นพื้นผิวปิด นะครับ มันเป็นพื้นผิวปิดนะ อ่าไอตัวนั้นเราใช้ทฤษฎีบท divergence เข้ามาช่วยได้ อย่างเช่นข้อ หก นะครับเขาบอกว่าจงหา flux รวมของ f ที่ไหลออก ครูเคยบอกแล้วว่า keyword ของคำว่าว่า flux ที่จะใช้ divergence ได้หรือใช้ไม่ได้ขึ้นยื่นอยู่กับการไหล นะครับ อ่า คำว่าถ้าถ้าการหา flux นะครับ ถ้ามันจะใช้ทฤษฎี divergence ได้ มันต้องมีคำว่าไหลออกนะครับ คือพื้นผิวมันเนี่ยปิด คือมันล้อมทุกด้าน เพราะการไหลมันจะไหลออกถึงจะใช้ divergence ได้นะครับ เพราะตรงเนี้ยทีนี้คำว่าไหลออกพื้นผิว S เนี่ยเขาบอกปิดล้อมด้วยลูกบาศก์หนึ่งหน่วยนะครับ ที่ล้อมด้วย x ตั้งแต่ x ศูนย์ถึงหนึ่ง y ศูนย์ถึงหนึ่ง z ศูนย์ถึงหนึ่งนะครับเนี่ยนี่คือตัว keyword ของมัน เพราะฉะนั้นข้อนี้เราสามารถสร้างโดยใช้ทฤษฎีบท divergence ได้นะครับ เพราะก็ ซึ่งการหา flux โดยใช้ทฤษฎีบท divergence เนี่ยมันจะหาง่ายมากครับอ่าเริ่มต้นที่โดยการหา divergence ของ f นะครับ divergence ของ f คืออะไร ก็นะครับก็ diff สอง xy เทียบ x บวกกับ diff y กำลังสองเทียบ y บวกกับ diff สี่ z เทียบ z นะครับ ก็ diff เรียงตัวไปเลย ซึ่งตัวเนี้ยจะทำให้เราได้ตัวนี้เท่า diff เทียบ x ก็จะได้เป็น สอง y diff เทียบ y ก็ได้ สอง y แล้วก็ diff เทียบ z นะครับได้ สี่ เพราะสรุปแล้ว divergence ของ f เนี่ยมีเท่ากับ สี่ y แล้วบวก สี่ นะครับอ่ะพอได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราก็กลับไปนะครับ นั่นแปลว่าก็มาเริ่มต้นที่การหา flux ใหม่ flux รวมนะครับของการไหลออกเนี่ยจะเท่ามันก็คือ surface integral บนพื้นผิวปิด S นะถ้าใช้เป็นพื้นผิวปิดก็เขียนวงกลมทับ integrate ไว้อีกทีหนึ่งของฟังก์ชัน f n ds แต่นะครับโดยทฤษฎีแบบ divergence ของไอ เกานะครับ เขาบอกว่าตัว integrate ตัวนี้สามารถปรับไปเป็น integrate สาม ชั้น บนก้อนทรงวัตถุตัว G ที่ล้อมรอบอยู่นะครับ ของ divergence f แล้วก็ dv เปลี่ยนจาก surface integral ไปเป็น integrate สามชั้นนะครับ เป็นที่ อ่ะพอทีนี้ integrate สามชั้นของเราเนี่ย มัน integrate สามชั้นนะครับ แล้วขอบเขตของเราเป็นตัว x ตัว y ตัว z ทั้งหมดเป็นศูนย์ถึงหนึ่งหมด มันเป็น integrate บนรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ มุมฉากเพราะใส่ไปเลยครับ นักเรียนจะ integrate ใครก่อน integrate ได้เลย ตัว divergence ก็คือยกตัวนั้นมา มันก็คือ สี่ y บวกสี่ อ่าครูเลือก dz ก่อนนะ dz dx dy อ่าครูเลือกตัวนี้นะครับ dz dx dy ก็ขอบเขตศูนย์ถึงหนึ่งหมดเลยครับศูนย์ถึงหนึ่ง ศูนย์ถึงหนึ่ง อ่า ตรงนี้ก็เลยไป integrate ศูนย์ถึงหนึ่ง integrate ศูนย์ถึงหนึ่ง แล้ว integrate เทียบ z ก็จะกลายเป็น สี่ y บวก สี่ แล้วก็ z มันไม่มีตัว z นักเรียนไม่ต้องกระจายเข้านะ ก็คือวงเล็บครอบไปเลยนะครับ เราแทนค่าแค่ z อย่างเดียวศูนย์ถึงหนึ่ง dx dy อ่าก็ integrate ศูนย์ถึงหนึ่ง integrate ศูนย์ถึงหนึ่ง แล้วทีนี้พอแทนค่าตรงนี้นะครับ มันก็กลายเป็น สี่ y บวก สี่ แทนค่า z ด้วย หนึ่ง ก็ได้ หนึ่ง เท่าเดิมนะครับ แทน ศูนย์ ได้ ศูนย์ ก็ได้เท่านี้ แล้วก็เป็น dx กับ dy ถัดไปนะครับ ก็ integrate เทียบ x ก็ศูนย์ถึงหนึ่ง integrate เทียบ x ก็ สี่ y บวก สี่ แล้วก็คูณกับ x แทนค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งเหลือ dy เอาไว้นะครับ ซึ่งพอแทนค่าก็ได้เท่าเดิมก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะกลายเป็น integrate ศูนย์ถึงหนึ่งของ สี่ y บวก สี่ แล้วก็เหลือแค่ dy ซึ่งพอ integrate ตัวนี้นะครับพอ integrate เทียบ y ก็มีตัวแปรให้เล่นละ ก็จะได้เป็น สอง y กำลังสองบวกกับ สี่ y ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งเพราะพอแทนค่าลงไปก็จะกลายเป็น สอง บวก สี่ นะครับ เท่ากับ หก นะ จบนะครับ นี่คือการหาฟลักซ์ของข้อนี้นะ คือกระบวนการของมันเนี่ยนะครับ เราเจอเนี่ยปุ๊บ keyword อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่บอกว่ามันไหลออกนะครับพอมันไหลออกเนี่ยนะครับ แล้วมันล้อมรอบพื้นผิวปิด เราก็ปรับตัวเนี้ยไปเป็น divergence นะครับ ก็คือจาก surface integral ไปเป็นทฤษฎีบท divergence มันจะทำให้เรา integrate ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้นะเพราะหา divergence ก็หาไม่ยากนะครับอพอได้เสร็จมาเนี่ย มันก็จะได้นำเข้ามาสู่กระบวนการ integrate เอง นะ โอเคนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกถ้าพวกเนี้ยครูเปลี่ยนครูก็จะเปลี่ยนไม่เยอะนะครับ จะเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะ โอเคนะครับ อันนี้อีก สาม ข้อ เดี๋ยวรอคลิปต่อไป